พี่ๆทุกคนเราจะเลือกอันไหนดีคะ เลือกปราสาท ปราสาทหรือบ้านต้นไม้ธรรมดาธรรมดาแบบไม่มี soldier ดีคะ พอดีอันนี้จะมี soldier อันนี้จะมี soldier อันนี้จะมี soldier หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจะมีหก soldier หกคน แล้วก็ จากการผู้ร้ายเข้าเข้าในปราสาท ด้วย มันก็จะมีบ้านของมามีกับป๊าป๊า ส่วนอันนี้มันเป็นแค่บ้านธรรมดาธรรมดา ที่มีพระอาทิตย์แล้วก็มันคือบ้านต้นไม้มีประตูวับ แบบไม่ธรรมดาอันนี้คือ นี่คือ นี่คือ ป้าย ป้ายว่ามีน้องภัทร กับมามีอยู่ด้วยกันอย่างเดียวแล้วก็ป๊าป๊าก็ด้วยอยู่กับน้องด้วย แล้วก็มี gumball machine มี gumball machine ด้วยแล้วก็ มีดอกไม้อยู่ที่ grass แล้วก็มีบันไดด้วยแล้วก็มีปะ ปะ มีหน้าต่างสามอันแล้วก็มีหน้าต่างอีกอันหนึ่งอยู่บน อยู่บนที่ ที่ บ้านแล้วก็จะมีบันไดนะคะให้เชื่อมต่อกับบ้านแล้วก็มีควันเป็นหัวใจ พระอาทิตย์ทั้งก้อนเมฆ แล้วก็บ้านเป็น เป็น แมว แมวเพราะว่าหนูชอบ เลี้ยงแมวค่ะผมมีแล้วก็มี ดอกไม้แล้วก็มีหน้าต่างสีม่วงแล้วก็มันก็มีนี้ยื่นด้วยค่ะระวังด้วยนะ แต่ว่า แต่ว่ามันมีมันมีแอปเปิ้ลทั้งมีแอปเปิ้ลทั้งส้มกินได้ไปหยิบได้ แล้วก็แล้วก็ปลูกใหม่ แล้วก็ทีละเรื่อยทีละเรื่อยลงไปได้ เราจะได้ไม่ต้องใช้บันไดไง แค่ปีนไปแบบนั้นแต่ว่าต้องเกาะบ้านไว้ดีๆด้วยนะ อาจหล่นลงไปหัว หัวโนได้ หัวโนต้องไปโรงพยาบาลแหละ นะคะ ระวังด้วยนะคะ ทำดีๆด้วยนะคะ เด็กๆวาด ให้รูปภาพให้พ่อแม่สวยๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม